สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันที่ปกคลิปเลยค่ะ วันนี้เราจะหยิบ main hunt ตัวละครหลัก 4 ตัวละครไม่ว่าจะเป็น main หลักอย่าง Bloody Queen หรือ Mary แล้วก็ main รองอย่างน้อง Scourger นะคะ หรือน้องกาลาเทียนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีมิชิโกะแล้วก็ยังมีเกรซหรือนายแอดอยู่ด้วยนะคะ ไม่พอค่ะ เรายังหยิบเป็น top skin นะคะ ทั้ง 4 ตัวละครนี้มาด้วย อย่างเช่น Bloody Queen ก็ต้องคู่กับเทศกาลสีเลือด มา13เงาแห่งความเงียบ และปีศาจราตรีของน้อง Scourger นั่นเองค่ะ แต่ปกติเนี่ยเขาก็จะเปิดด้วยแมรี่ใช่ไหมแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ใช้แอปสุ่มตามเว็บเลยนะคะ ทุกคนเป็นของ Google นะ อันแรกจะได้เป็นของน้องกลาเทียนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูฉากเปิดตัวของน้องกันก่อนนะคะ ฉากเปิดตัวของน้อง skin นี้นะคะ จะคล้ายๆกับเจ้าสาว มีชื่อว่าปีศาจราตรีนั่นเองค่ะ ส่วนที่เป็นของรูปปั้นปกติจะกลายเป็นเครื่องจักรเย็บผ้านะคะ skin นี้ส่วนใหญ่จะเน้นลูกไม้ แล้วก็คล้ายๆกับเจ้าสาวมากเลย น่ารักมากๆเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยตอนเด็กๆอยากมีตุ๊กตาแบบนี้เป็นตัวเล็กๆเหมือนกันนะคะพอได้เป็นตัวถ้าเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่เนี่ย ส่วนตัวจะกลัวนะคะ จะกลัวตุ๊กตาหน้าหวานหรือว่าหน้าตานิ่งๆแบบนี้มากๆเลยเดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนอันนี้นะคะ เป็นตัวที่เราเนี่ยชอบใช้ใน 8v2 หรือว่าเจอพวกตัวแฟม เจอพวกตัวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตัวเนี้ยน้องตอนปลดล็อก skill แล้วอ่ะใช้ skill มันมากเลย มา อันนี้จะอ่านให้แบบ real time เลยแล้วกันนะคะ แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะช่างมัน <laughs> เพราะว่าอัดบ่อยหลายรอบมากเกินไป มันก็รู้สึกว่ามันดูแบตด้วย <laughs> เราอัดมากไม่ได้นะคะ แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะเลยแบบ real time เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชนะก็ดีไปค่ะ ตรงนี้ไม่มีคนนะคะ ข้างหน้าก็ไม่มีเช็คหูเรียบร้อย ข้างหน้าไม่มีคน แสดงว่ามันต้องอยู่ฝั่งนั้นแน่เลยใช่ไหมเมื่อกี้หูขึ้นเจอเป็น alphabet ค่ะ เดี๋ยวนะ ส่งรูปปั้นไปคิดว่าจะโดนไหมยื้อเวลาไปก่อนนะคะ โดนอุ้ยโดนด้วย เดี๋ยวเล่นกาลาเทียเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่แม่นรูปปั้นนะคะ พยายามเก็บ skill ต้นเกม อย่าใช้รูปปั้นแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะใช้รูปปั้นต้นเกม ให้ใช้ดักหน้า hunter เอ้ยไม่ใช่ survivor เนี่ยเขาจะเดินย้อนกลับมาเห็นไหม เขาเดินย้อนกลับมาเขาจะไม่เดินฉีกไปทำให้เราสามารถไล่ตาม survivor ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้รูปปั้นเยอะจนเกินไป มันจะทำให้เราเนี่ยโดนบังแทนนะคะอ้าว เมื่อกี้ลูก้ามาช็อตเดี๋ยว เป็นการ cancel animation ให้ด้วยขอบคุณค่ะ อะไรคะอะไรอะไรตีเลยละกัน เมื่อกี้ตีช้านะคะ ดีหน่อยค่ะ เพราะว่ากราเทียออกอาวุธช้าอยู่แล้วเป็นการรีไดหาดด้วยนะคะ ดีเลยเสียบอลไปแล้วด้วยใช่ไหมเราจะนั่งตรงนี้เลยแล้วกันได้คนแรกไวอยู่นะคะ เพราะว่าน้องกราเทียเนี่ยต้นเกมเขาค่อนข้างที่จะไล่ช้านะคะ ถ้าคนที่ไม่ช่ำสามารถพกซ้ายมาได้ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาเฉยๆกับกราเชียเป็น main เขาอยู่แล้วด้วยไง เขาก็เลยไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเร่ง phase เลยเหรอ ถือว่าเป็นการเร่ง phase เลยนะคะอ้าวเดี๋ยว อะไรของเธอเนี่ยไม่โดน ไม่โดนจ้า ไม่โดนจะเอา เออ อย่างนี้ อย่างนี้ เอาเราได้หาดทำไมวะ ฮัลโหล โอ้ยแฟมจัดมากเลยอะ skill ก็ยังไม่ปลดล็อกด้วยตีอัดไม้สิอึ๊บเรียบร้อยไอ้นี่คืองกลูกมะนาวของแกมากเลยนะ อ่ะพังไม้ทิ้งปะอัลฟาเบตเนี่ยเขาค่อนข้างเล่นทุกไม้เลยนะคะ ก็เลยไล่ช้าด้วยแล้วก็เจอพวกแฟมเจอพวกอะไรอย่างนี้ด้วย ขอเรียกแผลหน่อยแล้วกัน skill ปลดล็อกขั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูก้านี่มารอช็อตใช่ไหมเนี่ย ข้างหลัง ข้างหลังขอสักเสี้ยวดิหมันเขี้ยว โอเค มีอีกสักเสี้ยว โอ้ยลูกปั้นไม่พอแล้วค่ะ ตีได้อีกสักลูกไหมโอ้ยขอยำลูกมะนาวมันก่อน มันห่วงลูกมะนาวมากเลยอะ โดนไหมเนี่ย โดนไหมไม่โดน อ่ะเดี๋ยวเราอุ้มเลยแล้วกันค่ะ ไปอุ้มเลยอุ้มเลย อึ๊บ เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยว เอาลูก้ายังอยู่แถวนี้อยู่อีกเหรอ โอเคโอเค นางใช้ช็อตแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจับอัลฟาเบตนั่งเลย น่าจะเลย phase แล้วใช่ปะเลยยังวะ เลยยังเลยยังจำไม่ได้ว่าเลยหรือยังอะน่าจะยังไม่เลยนะ เพราะตอนนั้นทนายเร่ง phase ใช่ไหม โอเค นั่งลงไป ทนายเร่ง phase ค่ะ ไหนเช็คซิไปไหนจ๊ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ตรงนี้ อ้าว โอเค เรียบร้อย ถ้าจะวางตอนที่รูปปั้นเนี่ยปลดล็อก skill ละขั้นสุดท้ายแล้ว แนะนำให้วางเป็นรูปตัวบวกนะคะ จะการันตีแผลได้มากกว่า เป็นการป้องกันแล้วก็บล็อก survivor ไม่ให้เดินฉีกด้วย เขาหิวกันแล้วเขาไม่เดินมาหรอก เดี๋ยวเราไปจับนางนั่งเลยก็แล้วกัน ตรงนี้ดูเหมือนจะใกล้ เครื่องปั่นรหัสด้วยนะคะ เครื่อง cipher เนาะ เดี๋ยวจับนั่งตรงนี้แหละช่วยยากนะคะ โอเคไป นั่งลงตรงนี้เลยจ้า เดี๋ยว survivor ก็จะมาปั่นเครื่องนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะว่าเครื่องไหนมันสั่น อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อออร่าอยู่ฝั่งนั้นทุกคน ฮึบ เอ้า เอ้าทำไมไม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ยอมไป เดี๋ยวหูขึ้นแถวนี้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้เราอยู่แถวนี้เนี่ยค่ะ รอที่ปักโซนมันใช้งานได้ นี่วะ รูปปั้นไม่มี เสียงเสริงอะไรไม่มา โอเค เดี๋ยวเรารอGrab Yard นะคะ ชึบ ถ้ามันขึ้นสีแดงแสดงว่ามันอยู่แถว เอ้ย มันขึ้นสีแดงจริงด้วย อ่ะ ขอเรียกเสี้ยวทนายก่อนก็ไม่ได้ แอบแซบเก่งจริง ๆ เลยเว้ย เฮ้ย ไม่เข้าโอ้ยไอ้นี่ก็ช็อตจังเลยดิช็อตมั่วด้วย ช็อตมั่วด้วยยังจะโดนอีก เอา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  ช็อตมั่วด้วยยังจะโดนอีก โอ้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือช็อตมั่วมากแต่ก็โดนเฉย อันนี้นะคะก็จะเป็นID รองของเขานะคะ ไม่ใช่ ID หลัก เพราะถ้าเป็น ID หลักเนี่ย มันจะ rank สูงกว่านี้ ขอเรียกแผลหน่อยได้ปะเรียกแผลหน่อยได้ไหมขอสักเสี้ยวนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เกินไปหรือเปล่า ขอเกินไปหรือเปล่า เหยียบอันนี้ทิ้งก่อน ข้างหลังนี่แอบแซบเก่งเว้ยเดี๋ยวเหอะ ใครให้แอบแซบไม่ทราบ โอ้โหลั่นไดหาดเลยเหรอ มาใครอยู่ใกล้มือฉันเอาหมดเลยตอนเนี้ย ลูก้ายังจะปั่นอยู่อีกเหรอ ขอแผลกันหน่อยแล้ว มาวางเป็นรูปตัวบวกนะคะ อ่ะเรียบร้อยได้แผลลูก้าด้วย ไอ้นู่นมันก็ไปไกลเกิน ตอนนี้นะคะรูปปั้นเราไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราปักมันเอาไว้ก่อน ไม่มันโลกมากเลยอะดูดิแม่งฉีกไปตะเข็บชายแดนแล้วนู่น โอ้โห ไม่เห็นฝุ่นเลย เดี๋ยวกลับไปเอาลูก้าก็ได้ค่ะทุกคนมาตรงนี้มา กลับไปเอาลูก้าก็ได้มา ปั่นนักเหรอ ปั่นนักใช่ไหม เดี๋ยว blink ไปเอาเลยแล้วกันค่ะมา blink เลยฟรึบไอ้ โอ้โห มันเมื่อกี้คือมันช็อตทิปเลยนะทุกคน เมื่อกี้มันช็อตแบบช็อตอากาศอะแต่เรา blink ไปพอดีไงมันก็เลยโดนอะอันนี้ตียัดม้าเลย เสี่ยงดวงเอาชึบเอา <laughs> ก็เหมือนจะเก่งนะตัวเราแต่ก็พอฟลุกไอ้ข้างหลังเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งจับอันนี้นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ยังไม่ตายใช่ปะยังไม่ตายไปไหน จะหนีไปไหน เออโอเค ล้มแล้วนะคะ ตอนนี้รอดูว่าอีกคนนึงมันจะมาช่วยเมื่อไหร่ ให้ทนายเขาใช้ลูกเองไปเลยค่ะ เราไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรารอโซนหน้าเก้าอี้นี่แหละ อ๋อเห็นแล้วค่ะ เห็นละ เราเห็นละแป๊บนึงนะ เราเห็นละ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวเราไปเอานางสุดเลยแล้วกัน แต่รูปปั้นเรายังไม่สามารถใช้งานได้ เครื่องนี้จะจุดใช่ไหม เครื่องนี้มันจะจุดนะนั่นไงว่าแล้ว มันจะจุดแล้วค่ะ มันถึงยอมปั่นขนาดนั้นนะติดเสี้ยวแล้วค่ะ มา โดนไหมชึบอุ๊ยกาลาเทียออกอาวุธช้าไม่เป็นไรปกติของน้องนะคะ รูปปั้นก็ไม่ทันใจเลยวะ เฮ้ยน้องลุก เฮ้ยลุกเหรอ ลุก ใครให้ลุก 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 ลุกเหรอ ลุกเหรอ ฮะ นั่งลงไปเลย เอาไม่โดน นั่งลงไปเลย นั่งลงไปใหม่เลย ไอ้นั่นก็ยังจะปั่นอยู่ไม่จบไม่สิ้น แกเหลืออยู่ซากเดียวเนี่ย แกเหลืออยู่เสี้ยวเดียวนะอย่าซ่าให้มันมากได้ไหมเนี่ย เออ เครื่องก็จุดไม่ได้หรอก โอเค เก็บ4ค่ะ ตาแรกของน้องก็เก็บ4เลย เก่งมากน้องกระเชีย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวละคร hunter ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ดูสิว่าตาต่อไปเราจะสุ่มได้เป็นตัวอะไรกันนะ อาจจะได้มิชิโกะหรือแมรี่ก็ได้นะ อุ๊ย ได้เป็นน้องเกรซค่ะทุกคน เปิดตัว skin ที่เราชอบของน้องเกรซนะคะ เป็น skin ที่เราชอบมากๆ เพราะว่าน้องมีหางนางเงือกนะ อยากให้น้องมีหางอีกจังเลยอะ่ะ แต่มันก็สองจิตสองใจค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องมีหางอีก skin หนึ่งเราก็อาจจะเก็บได้ แต่อีกใจหนึ่งถ้าน้องมี skin อีกอันหนึ่งที่เป็นหาง skin นี้ความ rare จะลดลงเลยค่ะ จริงๆ แล้วการตลาดของ Identity V เนี่ย skin เนี้ยมันราคาแพงเพราะว่าน้องเป็น skin เดียวที่มีหางนางเงือกนะคะ และเป็น skin ทองจำกัดด้วย กังวลมากเลยว่าถ้าสมมติเนี่ยน้องมี skin ที่มีหางอยู่อีกอันนึงเนี่ย มันจะทำให้การตลาดของ Identity V มันตกอะค่ะทุกคน อย่าง skin โทมิเอะเนี่ยตอนแรกเป็นหมื่นใช่ไหม ตอนเนี้ยตลาดเห็นอยู่700อะ <laughs> คลิปวันนี้ยาวแน่เลยอะเพราะว่าวันนี้นะคะ อยากทำคอนเทนต์ที่อยากทำขึ้นมา ตอนนี้รู้สึกว่าช่องของเขามีแต่รีวิว skin เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราอยากทำ YouTube เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ แรงบันดาลใจที่ว่าเราอยากทำช่องที่ไม่เหมือนใครดีค่ะ ชอบดู TikTok จีนใช่ไหม มันก็รู้สึกว่าอยากทำช่องเท่ๆ อยากมีการจับคู่ skin เพราะว่าเราชอบจับคู่ skin ต่างๆ อยู่แล้วด้วย แต่ทีนี้ก็คอนเทนต์ซ้ำๆเดิมๆ รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนดูเราก็เบื่อนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะลองทำรวบรวม skin ที่เป็น top บ้างไหม เล่นตัวละครที่เราชอบบ้างไหม ทำสิ่งที่ชอบเผื่อคนจะชอบตามค่ะ ลองทำดูเนาะ ถ้าชอบก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว้าวมหัศจรรย์ใจจัง เล่นชั้นทีไรนี่แบบนี้ต้องออกประจำเลย ก็เธอเป็นเงือกนี่นาเกรซ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเธอ skin นี้ออกมาฉันชอบนะ จริงๆแล้วการเล่นของเราเนี่ยไม่แคร์ว่า skin เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่แคร์ว่าแบบไหนจะแบบแคบมากแบบไหนจะใหญ่มากไม่แคร์ เพราะเราเล่น Hunter หรือว่าเล่น Survivor เนี่ยได้ทุก map เลยค่ะ แต่ว่าเขาจะแคร์ตรงที่ว่า skin นั่นน่ะมันจะมืดจนทำให้ skin เราดู drop หรือเปล่าค่ะ อย่างเช่นไชน่าทาวน์เนี่ยเขาชอบนะ เพราะว่ามันเป็นธีมจีนใช่ไหมตอนที่เขาไปถ่ายรูปตอนที่เป็นแบบสาธารณะเขาชอบมาก แต่ถ้าเป็นไชน่าทาวน์ในแบบปกติเขาไม่ชอบเลยค่ะ เพราะมันมืดมากๆทำให้ skin ของเราดู drop ไปเลยอะ่ะ คือไอแบบนั้นมันมีแสงมันมีไฟค่ะทำให้ skin ของเราเนี่ยมันดูมืดมันดู drop ไปเลยอะ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราต้องมาโฟกัสกับการไล่เชียร์ลีดเดอร์ก่อน สังเกตตั้งแต่เมื่อกี้ไหมคะเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขาใช้การเชียร์ผู้2ครั้งติดเลยนะคะ และเปทุกไม้ทุกคนสังเกตไหมเปทุกไม้เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะสำหรับ Hunter แล้วอ่ะ การที่เจอ Survivor ที่เปทุกอย่าง จ่าย item ทุกอย่าง จ่ายไม้ทุกแผ่นสำหรับ Hunter เป็นสิ่งที่ไล่น่ารำคาญมากค่ะ ไม่ได้ว่าคนที่เล่นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับ Hunter แล้วเจอแบบนี้ค่อนข้างไล่ยากค่ะ ถ้าทุกคนเป็น Hunter ลองคิดดูนะคะ Survivor ที่จ่ายทุกอย่างอย่างเช่น อันนี้แบบทารอตเนี้ยจ่ายน้ำหอมจ่ายลักบี้จ่ายทุกอย่าง ถ้าเป็นเราเราไล่ยากนะ เพราะว่า Hunter เนี่ย skill มันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเราเอาน้องมานั่งตรงนี้นะคะ จะได้เป็นการโซนเครื่องไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะปาฉมวกไปฝั่งนี้ค่ะ เพราะเราจะโซนเครื่องด้วยโซนเก้าอี้ด้วยนะคะ เราไม่รู้ตำแหน่งของน้องPrincess ด้วยเดี๋ยวเราจะวนรอบใหญ่ไปเลยกะให้น้องเข้าไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเข้าได้ก็ยากหน่อยแหละเอามาเลย น้อง Princess ดูเหมือนว่าจะเปิด warp ใช่ไหมจะเปิด warp ใช่ไหมฮึบอ้าว warp แค่นี้ยังจะได้อีกน้องโดนน้ำแน่นอนค่ะทุกคนน้องโดนน้ำแน่นอน ตอนนี้ยังตีไม่ถึงนะคะโดน Terror Shock นะลูก Terror Shock นะจ๊ะ การตี Terror Shock ของเราค่อนข้างแม่นค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราไม่ตีแล้วมันโดน Terror Shock มันไม่ได้เกิดจากการที่เราคำนวณนะ แต่ถ้าเราตีก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะทำให้เราตีไม่โดนค่ะ แล้วยังไงเราจะเสียน้องไปเลยนะ โอเคหนึ่งคนอยู่แถวนี้ใครวะ ใครวะ เป็นน้องpsychologist นะคะ หรือว่าจิตวิทยานั่นเอง ขอรีดน้ำน้องหน่อยแล้วกัน เอ้ย หมายถึงว่ารีดแผลน้องโดยการใช้น้ำใช่ใช่ใช่อย่าคิดมากนะ <laughs> อย่าคิดมากนะยังไม่จ่ายแผลนะคะเดี๋ยวง้างฉมวกหลอกน้องดีกว่า ง้างฉมวกหลอกไหนลองตีสิอึ๊บเอาไม่โดนอ้าว <laughs> พินเทจจ่ายซิทคอมจัดเลยอะเอาน้อง น้องออกไม่ได้อะ เดี๋ยวขอตีปลด skill ก่อนละกันนะคะชิบแต่ตีน้องไม่โดนนะ ตีน้อง psychologist ไม่โดนดูดิเห็นไหมตีไม่โดน ยังไงน้องก็โดนหนึ่งแผลแน่นอนอยู่แล้วโอ้ยสงสารเลยอะทุกคน สงสารน่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะขอใช้น้องเป็นอะไรนะ ใช้น้องเป็นตัวยื้อเวลาค่ะ เพราะอีกคนนึงเนี่ยเขาอยู่บนเรือนู่นเลยนะ โอเค ขอวนน้ำก่อนยังไงเดี๋ยวน้องก็ลุกเองค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงแล้วน้องก็ลุกไปเราตีแล้วก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าไม่ตีแบบจังหวะเป๊ะๆพอดีมันมาไม่ได้หรอก ดูเหมือนนะอีกคนนึงจะมาไหมเอ่ย มาไหมนะ นี่พี่นิเอลคะว่าไงคะหนูเกรซ ดูเหมือนอีกคนนึงจะไม่มาแล้วนะ เอ้ยเขาอาจจะมาก็ได้นี่ไงหูขึ้นแล้วเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยววนน้ำอีกทีนึงก่อนเขาน่าจะลุกนะเนี่ยลุกใช่ไหมลุกอ้าวลุกโอเค มานี่เลยจ้ามาให้เราจับตีก้นเสียดีๆนะ โอเคเดี๋ยวใช้ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเก็บน้องได้ค่ะแล้ว teleport ไปได้เลยเฮ้ยอ้าว อ้าวเอ๊ะ อ้าว <laughs> เอออย่างนั้นก็ชนะนะ โอเคเรามาดูกันต่อนะคะว่าเราจะได้เล่น hunter ตัวไหนเป็นตัวต่อไปตึ๊ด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  เหลืออีก2ตัวละครแล้วอ่ะ ไหนดูซิอุ้ยเป็นมิชิโกะหรือเกอิชานั่นเองค่ะสงสัยเขาเก็บแมรี่มาให้เราเป็นตัวสุดท้ายแน่เลยเรามาต่อกันที่บรรทัด13 ของมิชิโกะกันบ้างนะคะ มี FC ถามบางคนเช่นกันว่าพี่คะทำไมพี่ตีกับมิชิโกะบ่อยจังเลย ตอนแรกค่ะทุกคนเห็นได้ใช่ไหมคะว่าตอนแรกเขาฝึกเล่นมิชิโกะซึ่งตอนแรกเขาฝึกไม่เก่งเลยทำให้เกิดคอนเทนต์มิชิโกะเนี่ยดุเขาระหว่างเล่นขึ้นมากลายเป็นว่าตอนนี้นะคะทุกช่องเอ้ยไม่ใช่ทุกคลิปในช่องของเขาเนี่ยมิชิโกะดุแม่งทุกช่องเลยค่ะทุกคนดุมันทุกคลิปเลยอ่ะจนกระทั่งเริ่มมีคนบอกว่าพี่คะหนูอยากจิ้นพี่กับมิชิโกะได้ไหมเอาแล้วก็เริ่มมีคนจิ้นเยอะมากขึ้นค่ะโดยรู้สึกว่าเดี๋ยวนะเขากับมิชิโกะตีกันเนี่ยน้องยังจะจิ้นอีกเหรอลูก เอามาโอเค ได้เป็นแบบโปรดด้วยอย่างน้อยก็อารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหมมิชิโกะ
ไม่ต้องพูดกับฉันเลยนะ
เอ้า ใจร้ายอ่ะเดี๋ยวลูก้า4 คนเดี๋ยวเหอะโอ้โห เราสัมผัสได้เลยค่ะทุกคนว่าตีนี้มันไม่ปั่นกันแน่นอนมันต้องวิ่งกันช่วยแน่นอนการันตีจากมิชิโกะคนนี้เลย เยี่ยมมากับมิชิโกะแล้วก็ map โปรดอีกแล้วมิชิโกะเนี่ยสุ่มมาทีไรก็เจอแต่ map โปรดนะ
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันเนี่ย เธออ่านแบบ real time กล้ามากนะที่อ่านแบบ real time แล้วเล่นฉัน
แหมอาจจะชนะก็ได้นะแต่เจอลูก้า4 คนเลยนะคะโอ้โห2 คนเป็นไงไม่รีบค่ะไม่รีบโอ้พังไม้เลยเหรอเราไม่รีบอะคนนู้นโอ้โหคนนู้นน่าจะจำได้ว่าเป็นคนที่ชื่อภาษาไทยใช่ไหม โอเค มาเมื่อกี้เห็นกดอีโมให้เขาสงสัยอาจจะจุกมากเลยใช่ปะได้เลยได้เลยได้เลยมั่นใจมากมั่นใจมากเอาความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้นะคะ ถ้าเราชาตีเนี่ยเราน่าจะรีดสายฟ้าได้นี่ไงได้จริงๆด้วยค่ะปาไม้เปล่าพังไม้โอเค terror นะ terror นะช็อตเนี้ย เตรียมใจมาดีแต่ตัวไม่พร้อม <laughs> เตรียมใจมาดีค่ะแต่ตัวไม่พร้อมเนาะโอเคเดี๋ยววนกลับไปรับน้องไปนั่งเก้าอี้กัน น่าจะปั่นกันอยู่3คนเลยนะคะอยู่ตรงนู้นอ่ะเพราะว่าเชื่อมเครื่องกันฉ่ำเลยนี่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 หูขึ้นหูขึ้นดูเหมือนว่าจะมาแถวนี้หรือเปล่าไม่มีนะคะ อ๋อนี่ไงเห็นไหมปั่นกันอยู่3เครื่องเนี่ยสันนี่กันอยู่3ทนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปตรงเนี้ยมันจะได้ไหมถ้าเราขึ้นไปตรงเนี้ยรอให้นางเข้าไปหนึ่งอึ๊บเอ้า ว้ายเขินเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดกับฉันเลย
ขอโทษ โอ้ยเขินเลยว่ะอ่ะลงไปปะอ่ะลงค่ะโอเค มาลงเหรอลงใช่ไหมลงใช่ไหมลงใช่ไหมพับไม้ดักหน้าก็ได้ดักหน้ามานี่จ้าอุ้ยเลยเฟดด้วยเลิศเลยเลิศเลยของดีของดีของดีแบบนี้ต้องชิมแล้วว้าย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 โอ้โดนช็อตฉ่ำแน่วันนี้โดนนะโดนนะโดนนะลูกโดนนะลูกเตรียมใจมาแต่ยังเตรียมตัวมาไม่พร้อมดีนะ เห็นกดอีโมอารมณ์ต้นเกมน่าจะชิลจัดเลยอ้าวน้องปิงเหรอน้องหนืดงั้นก็ขอตีปลด skill นะลูกขอบคุณค่ะขอตีปลด skill หน่อยอารมณ์ดีเกินอารมณ์ดีฉ่ำเลยพังไม้ตรงนี้ทิ้งอีกคนนึงน่าจะอยู่ข้างบนนะคะบินขึ้นมา ชืบมา ฮัลโหล มา jump scare แล้วเอาไม่ละเครื่องด้วยเอา ไม่อยู่เหรอ ฮะปิงปะเอ้ายังขยับอยู่นี่แสดงว่าน่าจะ jump scare จริงนะคะ โอเคเอาใครนั่งก่อนดีนะ เอาคนนี้นั่งก่อนละกันเพราะว่าเขาน่าจะไม่โดนรถไฟชนหรอกไอ้เดี๋ยว โหช็อตฉ่ำเลยวันนี้ช็อตฉ่ำเลยช็อตฉ่ำเลยจ้าหนูก็เจ็บนะแต่ใจกล้าดีนี่ไอ้หนูไอ้เอา <laughs> เดินกลับสวนทำไมโอ้เขินเลยเขินเลยเขินเลยฮะเดินอย่างนี้ก็เขินเลยสิคะอย่างนี้ก็เขินเลยสิพุ่งไป ฉันเกลียดไอ้คนรู้ดีแบบนี้จริงๆเลยอะ พานางไปนั่งก่อนนะคะถ้านางมั่นใจโอ้โห โอ้โหคิดว่ามั่นใจมากมั่นใจมากกระเด็นไปซะเรียบร้อย โอเคนั่งลงไปลุกได้แน่เลยไอ้นั่นน่ะลุกได้แน่เลยอึ๊บโอ้ cancel ให้ด้วย Terror อีกคนสิคะ การตี Terror ช็อคของเขาเนี่ยมันขั้นเทพนะคะอีกคนหนึ่งมันหลุดไปไหนแล้วไม่รู้ ปล่อยไปปล่อยไป จับไปนั่งก่อนโอ้ตีฉ่ำเลยวันนี้บอกแล้วไอ้ตี้อย่างเงี้ยมันไม่ปั่นกันหรอกไอ้ตี้แบบเนี้ยโอ้โหมันวิ่งเล่นช่วยกันฉ่ำเลยแหละไอ้พวกเนี้ย เอ้ยมานี่มา มานี่มายังเหลือไฟฟ้าอยู่ไหมเราอะยังเหลืออยู่ใช่ไหมโอ้โห ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คือหัวใจวายตายได้เลยนะคะโดนไฟฟ้าเกินขนาดอย่างเงี้ย <laughs> หัวใจวายตายอีกคนนึงน่าจะลุกได้แล้วล่ะ โอเคหัวใจอัพเอ้า โอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่ติดนะถ้าเมื่อกี้ไม่ติดนะแกโดน Terror อีกรอบหนึ่งแน่เลยฮึบโอ้โห มาดีมาดีมาเลยมาเลยมั่นใจมากมั่นใจมากลุกไปเองไปแล้วใช่ไหม ไอคนข้างบนน่ะไม่รู้ว่าลุกเองไปหรือยังนะคะจำไม่ได้ โอเคอีกคนนึงอยู่ไหนวะ อยู่ข้างในสุสานเนี่ยอ้าออกไปแล้วค่ะออกไปแล้วออกไปแล้ว อีกคนนึง อีกคนนึงยังไม่ลุกนะคะเดี๋ยวเราใช้ผีเสื้อระยะไกลแบบนี้เลยแล้วกัน แต่จะเสียเวลาลุกขึ้นมาหน่อยละ มาไปไหนแล้ว โอ้โห พังไม้เลยนะคะ ถึงขนาดพังไม้เลยเหรอ เอาเดินวนกลับมาทำไม แค่ปลาผีเสื้อเอง แค่ปลาผีเสื้อเอง ใจเย็นๆ น่าจะใช้ลุกเองกันหมดแล้วใช่ไหมไม่เห็นลุกกันสักทีนั่นน่ะ โอเคอ่ะ <laughs> ชนะแล้วมิชิโกะ
ฉันได้แบบทุลักทุเลแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ได้อยู่นะ
แมรี่ใช่อันเจ้าของช่องไปเก็บที่ได้ไหมเนี่ย ฉันต้องไม่ไว้กับเจ้าของช่องจริงๆเลยอะ
อ้าวทำไมล่ะมิชิโกะเจ้าของช่องก็ไปทำให้เธอปวดหัวอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาละค่ะเดี๋ยวเราหยิบตัวแม่มาก่อนเลยละกันตัวแม่ก็เป็นตัวสุดท้ายเลยนะคะแม่ได้หยิบแมนหลักอย่างแมรี่มาทั้งทีเกมเนี้ยเราก็จะธรรมดาไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอดู perk ก่อนนะว่าเขาเอา perk อะไรมา อันนี้เปลี่ยนเป็นแว่นไม่เอาดีกว่า เขาเอาอย่างเดิมดีกว่าเขาถนัดอย่างนี้มากกว่าโอเค เป็นยังไงล่ะแมรี่ตาเนี้ยขอแบบไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปได้ไหมขอให้ผู้ชมเขาได้ลุ้นหน่อย <laughs> การเล่นแมรี่มันอยู่ในสายเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดมากเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ว้าว skin ฉันก็สวยอย่างเดิมเลยนะ แน่นอนเอาละค่ะได้หยิบ main หลักอย่างแมรี่สักทีนะคะ <laughs> คือหยิบตัวอื่นมาคือสุ่มตัวละครได้แต่ตัวอื่นมาไม่ได้เล่นแมรี่สักที เดี๋ยวนะมีคนอยู่ทางขวาค่ะเห็นอยู่ใครวะบาร์เทนเดอร์เหรอจริงด้วยบาร์เทนเดอร์ชิบโอ้ยแย่จังทำไมฉันไม่เสกกระจกการันตีแผลแล้วเมื่อกี้เหมือนเสกกระจกเช็คเฉยๆนะคะ กระจกว่าสั้นโอเคภาคนานเกินไปไงมันก็มีลิ้นพันกันได้บ้างตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าบาร์เทนเดอร์เขาจะพังลูกไม้เลยนะอ่ะพังเลยพังเลย เอาเลยพับเลยพับทุกไม้เลยชอบชอบชอบเอาเลยพับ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 เลยหมดยังหมดยังหมดยังเล่นไม้ไหนต่อ เล่นไม้ไหนต่อ <laughs> โอเคเขาเล่นในระนอแล้วนะคะแต่เราเสกกระจกเรียกแผลเลยกันแล้วกันมาขอแผลหนึ่งใช้มาหมดแล้วใช่ไหมเขาน่าจะวนตรงนี้อีกสักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าเขาเริ่มกินดอลฟินแล้วนะคะเขาน่าจะวนมาแล้วล่ะเขาน่าจะฉีกละเขาไม่น่าจะวนอะไรละวนขวาไปแล้วค่ะ โอเคตรงนี้มีบาร์เทนเดอร์หนึ่งกับอีกคนนึงมี2รอยเท้านะคะ ไม่รู้ว่าจะวนไปทางไหนแต่ออกเครื่องด้วยออกไปทางเครื่องแต่อีก2วิ อีก2วิใช้ blink ได้ค่ะเขาน่าจะ ฮิวเสร็จแล้วไม่ได้ผสมเหล้าใดๆนะ ไหนดูซิฟริบอ้าวไม่โดนค่ะ blink ตอนนี้ไม่คุ้มนะคะจะผสมเหล้าเลยเหรอจะผสมเหล้าเลยเหรอจะผสมเลยเหรอผสมเสร็จแล้วโอ้โห อ้าวแต่ได้นกด้วยค่ะทุกคนถ้าเอาจริงนะถ้านกหมดเนี่ย blink อัดได้เลยนะ blink อัดได้เลยไม่แบบยังไงก็ได้แต่เขาไม่แน่ใจมุมเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ blink จะโดนไหมไม่โดนแฮะแต่อย่างนี้โดนแน่นอนทุกคนโดนแน่นอนอาจจะไล่ช้าไปหน่อยค่ะแต่ว่าคุ้มเพราะว่าหนึ่งเลยน้องบาร์เทนเดอร์ใช้ไม้ฝั่งนั้นหมดไปแล้วค่ะ2รีดนกเสียได้3น้องใช้ดอฟฟินกับ น้ำยาวิ่งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะต้นเกมโอเคถึงจะไล่ช้าหน่อยแต่คุ้มค่ะ Enchanted สวัสดีจ้า แสดงว่าเมื่อกี้นะคะรอยเท้าที่เราเห็นเป็น Enchanted นั่นเองโอเคเหมือนกระจกแล้ววนเดียว ไม่รู้ว่าจะกระโดดไปเลย โอ้โห ช่วยฟรีเลยนะเนี่ย เขาช่วยฟรีเลยค่ะ ไม่ได้แผลไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่มีไทยด้วย เดี๋ยวเราจะตี Enchanted ทิ้งก่อน เพราะว่าน่าจะแฟมนะคะ ดูลักษณะอย่างนี้น่าจะแฟมยาวแน่เลย เดี๋ยวขอเรียกแผลน้องก่อนฟึบ โอเค เดี๋ยวต่อไปซาบาเมดต่อเลยค่ะ ถ้าซาบาเมดได้ก็น่าจะง่ายละ มานี่สิจ้า โอ้โห เอ้า โอ้ ตกใจ โอ้โห ตกใจจังเลย ตกใจมาก ดีนะ ดีนะแบบเรียกแผลน้องไปก่อน เพราะน้องดูกล้ากลัวค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่เรียกแผลนะ โอ้โห โอเค จับนั่งมาก่อน Enchanted ยังไม่หนีไปไหนเลยเนี่ย แต่หูขึ้นนะ เหลือ2เครื่องแล้ว น้องเพิ่งเฟส2เองอะแต่ไม่เป็นไรเราเล่นแมรี่ค่ะ การโซของเรานี่ปราบเซียนอยู่แล้วนะคะ เสกกระจกเอาดีกว่า เพราะว่าไม่รู้น้องจะมีสาบเมื่อไหร่นะคะ อันนี้น่าจะโดนแน่นอน บีบกระจกโดนแน่นอน โดนแน่นอน โดนแน่นอน 1 2 3 เรียบร้อย ข้างหลังช่วยฟรีอีกแล้วค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซับบาเมททีหลังก็ได้นะคะ เราเอาใครก็ได้ให้อยู่บนเก้าอี้สักคนหนึ่งอะ ใครก็ได้ แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือ skill เราปลดล็อกแล้ว ยังไงก็ง่ายแล้วค่ะตอนนี้ สำหรับเราการเล่นแมรี่เนี่ยมันง่ายๆอยู่แล้ว หูขึ้นแถวนี้เป็นหูของใครวะ หูของใครเอ่ยนี่ไงเจอละ Thief ค่ะ Thief โอเค เจอเป็น Thief นะคะ มา1แผล ได้แผล Thief มา1แผล ถือว่าเป็นการแจกแผลได้ โอเคได้อยู่ ตอนนี้เรารู้ตำแหน่งของทั้ง4คนละเรียบร้อย 2คนอยู่ด้านหลังเครื่อง แต่ไม่รู้ว่าบาร์เมดอยู่ตรงไหนนะ ไม่ทัน สลับไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฮิวกันอยู่ใช่ไหม เขาเครื่องไม่สั่น ฮิวกันอยู่ใช่ไหม ฮิวกันอยู่ใช่ไหม ฮิวใครอยู่ บาร์เทนเดอร์ปะ เอ้า เอ้า ฮิว Thief อยู่ โอ้โห ได้เลยจ้า มาขอแผลหน่อยเสีย โอเค ได้เสียละ โอเค ด้านหลังไม่มีใครมา ต่อไป Thief Thief ต้องตายแล้วแหละ วนกันได้เป็นเก้าอี้ดนตรีไปเลยจ้า ด้านหลังกลับมาปั่น โอเค ได้อยู่2เครื่อง แล้วก็เจ็บ4เลย ตอนนี้เราโซนแค่เก้าอี้ก็พอแล้วค่ะ เรารู้หลุมแล้วด้วย แล้วไซเวอร์เลือกเครื่องที่จะปั่นใกล้ๆเก้าอี้ด้วยนะคะ โอเค ไม่เปลี่ยนเครื่องด้วยนะ แสดงว่าเครื่องนี้ได้เยอะแล้วใช่ไหม เราไม่ต้องเอาสุดนะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเข้าเก้าอี้กัน มันเข้าไม่ได้หรอกเพราะเจ็บ4ขนาดเนี้ย แต่ว่าเราต้องระวังอย่างหนึ่งคือ ระวังมันฮิวกัน แต่เซียไม่น่ามีนกนะคะ เพราะว่าถ้ามีนกเนี่ยมันใช้ไปนานตั้งแต่เมื่อกี้ละ โดนไหม โดนไหม โดนเรียบร้อย ต่อไปหูขึ้นไหม หูไม่ขึ้นแล้วค่ะ แสดงว่าสองคนอยู่แถวนี้แค่2คนนะคะ ที่เหลือต้องบังคับฮิวกันเลย ต่อไปจับน้องมานั่งเลยกันฮิวเป็นบาร์เมด บาร์เมดน่าจะเข้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราการันตี Thief ยังไงก็ตาย ถ้ามาปุ๊บยังไงก็ Thief ก็ตายแน่นอน น่าจะต้องกลัวเสียนี่แหละ ว่ามันจะหลุดออกไปไหม มันจะเดินอ้อมมาช่วยไหมวะ ไม่มี ไม่มี อีกคนนึงปั่นอยู่บนเรือนะคะ เห็นเครื่องสั่นอยู่บนเรือ น้องจะมาทางทิศทางไหน น้องจะมาจากทิศทางไหน โอเค มาจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซับบาเมดให้ตายก่อนเลยนะคะ คนอื่นไม่ตายช่างมันบาเมดต้องตายก่อน เพราะบาเมด phase สุดท้ายแล้วมี phase เอ้ยมีไทยด้วยนะคะ ไปช่วยไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอกจ้า ยังไงก็ซับบาเมดให้ตายก่อนนะคะ บาเมดเดินวนอีกแล้ว เดินวนทำไมลูก หนูมีไทย หนูมีไทย หนูจะกลับมาปั่นไหม อีกเครื่องหนึ่งน่าจะใกล้จุดแล้วค่ะ โอ้โห แสดงว่าเครื่องใกล้จุดแล้วใช่ไหม กลับมาปั่นแบบเนี้ย กลับมาปั่นแบบเนี้ย เครื่องใกล้จุดแล้วใช่ไหม เครื่องใกล้จุดแล้วใช่ไหม ซีไม่มีนก ซีไม่มีนก ไม่กล้า โอเค ไม่ให้จุดหรอก โอเค ตอนนี้นะคะ เราจับเป็นเซียนั่งก่อน เพราะถ้าเราจับเป็นบาร์เทนเดอร์นั่งเนี่ย น้องจะ phase สุดท้ายแล้วก็ตายทันทีเลย เราจะคุมเกมยากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะจับเป็นเซียนั่งก่อน เพราะเซียเขาอยู่ phase ที่2แล้วใช่ไหม อยู่ phase ที่2แล้วใช่ไหม โอเค phase ที่2เดี๋ยวเราจะทุกคนตอนเนี้ยท่านผู้ชมลุ้นใช่ไหม เพราะว่าเครื่องเนี้ยมันปิ่มมากเลย เดี๋ยวเราจับน้องมาอยู่ห่างๆก่อนนะคะ ถ้าน้องลุกขึ้นมาแล้วจุดได้เนี่ยตุยแน่ โอเค แต่เราจะจับน้องไปอยู่ไกลๆก่อน แต่หูขึ้นนะ จับนั่งเลยก็ได้ เอาจริงๆคือคนสุดท้ายเนี่ยจะจุดก็ได้ จะลงหลุมก็ได้ค่ะ แต่น่าจะไปช่วยเพราะเขามีสาบ3เพราะเครื่องนั้นจะจุดแล้วด้วย น่าจะจุดได้นะคะ จุดได้ เราไม่ห่วงกระจกนะ เราไม่ห่วงกระจกนะ ยังไงก็ถ้าตีโดนเราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว โอเค จุดไหมจุด โอเค ตอนนี้เราต้องเลือกแล้วว่าจะไล่เป็นเซียหรือว่าจะเป็นแพทริเซีย จะไล่ใครดี ถ้าไล่แพทริเซียเนี่ยเสียเวลาแน่ เพราะว่ากระจกเราก็ยังไม่มาเลยค่ะ ไล่เป็นเซียก่อนแล้วกัน ยังไม่เปลี่ยน spell ดีกว่า ถ้า spell ที่เราจะเปลี่ยนลังเลระหว่างตัวทองกับ teleport ค่ะ แต่เราก็ค่อยๆก็นวดเกมดีกว่า ไหนเซียไปไหนละ เอ้ยรอยเท้าหักขวาไป อยู่ไหนแล้วอะ โอ้โห เดินไปไกลมากเลยอะแสดงว่านกไม่มีแล้วใช่ไหมถึงไม่กล้ามาแถวประตู นกไม่มีแล้วแน่เลย น่าจะต้องตีดักไม้ไม่ก็ต้องเดินสวนนิดหน่อยน่าจะได้ น่าจะได้นะ คนนี้เขาโลกอยู่อะ ได้อุ้ยถือว่าได้เร็วค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น teleport เลยแล้วกัน แต่เราจะยังไม่ใช้นะคะ จับเซียนั่งก่อน เซีย phase เท่าไหร่แล้ววะ สุดท้ายแล้วใช่ เซีย phase สุดท้ายแล้ว ยังไงก็ต้องจับนั่งอยู่แล้วค่ะ จับนั่งเลย แต่เราจะยังจะไม่ใช้teleport นะ เพราะเราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ น้องเขาแบบเปิดประตูหรือยัง เรายังไม่ใช้กระจกด้วย เพราะว่าน้องแพทริเซียมีสี่สาบเห็นไหม ถ้าน้องไม่เปิดประตูก็ง่ายแล้วค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่เปิด อุ้ยได้ยินเสียง อีกาขึ้น ไม่มีหลุมใช่ไหมตรงนั้นน่ะ ไม่มีหลุมอยู่ หลุมอยู่ตรงเรือเล็กนะคะ ถ้าตีโดนก็ง่าย เพราะเราไม่โดนสาบแน่นอน ถ้าตีโดนก็ง่าย ตอนนี้ใช้กระจกดีนะเก็บกระจกไว้ ดีนะเก็บกระจกไว้ เรียบร้อย น้องแพทริเซียไม่ได้ใช้สาบเลย โอเค เก็บสีได้อย่างสวยงามค่ะทุกคน เป็นไง ตัวแม่มาตัวสุดท้าย แต่ก็คุ้ม เป็นไง ลุ้นจัดเลยกันเลยใช่ไหมล่ะ
เกือบลืมไปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพอย่าลืมเติม Center 24 นะคะ แค่การเติมเลือก UID นะคะ ใส่ UID ให้เรียบร้อย เงินก็เข้าแล้วเห็นไหม เข้ามากดดู skin ไม่เท่าไหร่เนี่ยก็เข้ามาแล้วนะคะ 700 กว่ากระดุมแดงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมเกมกับที่ไหนดี เติม Center 24 เป็นคำตอบให้คุณแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะ
Oh, but it's going through my mind that she's always in your mind. Well, I keep you there in mind. Oh, I'm not a dog that all is ever been taught to wait patiently. Don't you come back to me. But I'm not a dog that all is ever been taught to wait patiently. Come back to me.